ก่อนที่เราจะไปรับชมไลฟ์ของเราในวันนี้ครับเรามีแคมเปญพิเศษดีๆต้อนรับซัมเมอร์ครับกับแคมเปญที่ดีที่สุดแห่งปี ซื้อรถเบนซ์ทุกรุ่นทุกคันนะครับดาวน์ต่ำสุด 10% ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% ยังไม่พอเท่านั้นนะครับแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับห้ามพลาดกันเลยนะครับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาชมรถที่โชว์รูมครับสามารถเข้าเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเราได้ที่ www.benznk.com ของเรานะครับเรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะครับพบกับ Mercedes-Benz GLC 43 Coupe AMG รุ่น Facelift นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ใหม่ 390 แรงม้า รุ่น Facelift Up Option ขึ้นไปอีกนะครับ รถปี 2020 ยังมี warranty ถึงเดือนกันยายนปี 2023 ราคาพิเศษสุด BNK ตั้งไว้นะครับ 4,190,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ คันนี้มีอะไรพิเศษ Up Option อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่น Facelift นะครับมีการอัพออปชันให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับตัวพื้นฐานของเขาเนี่ยเดิมเนี่ยเป็น GLC 43 Coupe รุ่นก่อนหน้าเนี่ยจะมีแรงม้าอยู่ที่ 367 แรงม้านะครับพอมาเปลี่ยนเป็นรุ่น Facelift แต่ใช้รหัสตัวถังเดิมอยู่นะครับ W253 เปลี่ยนเป็นรุ่น Facelift เนี่ยเขาจะอัพแรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 390 แรงม้าเพิ่มอีก 27 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 520 นิวตันเมตร0ถึง100 ใช้เวลาเป็นแค่ 4.7 วินาทีนะครับกับความเร็วสูงสุดที่ล็อกไว้ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่าที่พูดมาเนี่ยครับคือสมรรถนะเนี่ยต้องบอกเลยว่าเต็มเปี่ยมมากๆเหมือนรถสปอร์ตอยู่ในคราบของรถ SUV สไตล์คูเป้สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบทุกวันแบบขับสบายๆได้เลยนะครับผมและอีกรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆใน Benz NK ของเรานะครับทั้งรุ่น GLC 250D Coupe หรือว่าตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับแต่ถ้าใครที่ชอบสมรรถนะที่แรงเนี่ยต้องดูคันนี้เลยและคันนี้บอกเลยว่ารถปี 2020 ผมว่ามีการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยครับอัพออปชันให้เราเพิ่มมากยิ่งขึ้นไล่กันดูดีกว่าเลยนะครับอย่างแรกที่เห็นก็คือกันชนแบบ AMG ทรงใหม่นะครับผมดีไซน์ของ AMG รุ่นใหม่นะครับช่องดักลมเนี่ยจากซ้ายเนี่ยมันจะต่อไปทางขวาเลยนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนั่นเองและตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นออปชั่น standard จากโรงงานเลยนะครับ AMG Specific Radiator Grille ไม่ต้องไปซื้อ Accessory ตกแต่งนะครับตัวนี้เป็นออปชั่น standard ให้กับตัวรถเลยนะครับดูมีความสวยงามสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองและไฟหน้าของเขานะครับมีการดีไซน์ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับจากโคมเดิมที่มีความโค้งมนนะครับตัวนี้ก็จะมีความเหลี่ยมมากยิ่งขึ้นดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองและที่สำคัญนะครับเวลาเปิดไฟ Daytime Running Light ด้านในเนี่ยการดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยงามมากๆเห็นเด่นชัดและเปลี่ยนจากระบบ LED Intelligent Light System นะครับมาเป็นระบบ Multi Beam LED เรียบร้อยแถมยังเพิ่มระบบ Ultra Range High Beam ด้วยนะครับคือไฟสูงสามารถส่องสว่างไกลได้มากถึง 150 เมตรด้วยกันนะครับ และดีไซน์ของโคมไฟด้านในต้องบอกเลยว่าสวยงามโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากๆ จุดด้านหน้าที่เปลี่ยนมาเป็นรุ่น Facelift ผมให้คะแนนเต็ม100เลยนะครับกับการดีไซน์ของเขานะครับ ตัวล้อแม็กนะครับจากเดิมรุ่นก่อนหน้าจะมีขนาดอยู่ 21 นิ้วนะครับทั้งหน้าและหลัง ตัวนี้จะปรับขนาดลงมานะครับเหลือ 20 นิ้ว ซึ่งผมมองว่าอาจจะเพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถนั่นเอง ขอบ 21 เนี่ยอาจจะกระด้างไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเค และเป็นลายล้อใหม่นะครับ Double Spoke Bicolor ด้วย ยิ่งตัวรถสีขาวตัดกับล้อ Bicolor เนี่ยเป็นอะไรที่ลงตัวสุดๆแล้วนะครับ พร้อมคาลิเปอร์แบบ 4 pot ด้านหน้านะครับดิสเบรกแบบเจาะรูระบายอากาศนะครับ เป็นโลโก้ของ AMG เลยนะครับ ไล่มาที่ด้านข้าง ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ Bi-Turbo เทอร์โบคู่ แล้วก็ 4MATIC ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อนั่นเอง ตัวนี้ก็ใส่ side running board มาให้เรียบร้อยนะครับ ผมว่าถ้าไม่มี side running board มันก็จะดูโล่งๆนิดนึง ตัวนี้ก็จะช่วยในการขึ้นลงได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น กระจกมองข้างของเขาตัวนี้ก็ตกแต่งพิเศษนะครับ เป็นสี High Gloss Black ดูตัดกันดีกับตัวรถสีขาวสวยงามดี สังเกตได้นะครับ ตัวนี้ก็มีเพิ่มระบบ Blind Spot มาให้ด้วย รุ่นก่อนหน้ารุ่น Facelift จะไม่มีตัว Blind Spot มานะครับ ระบบประตูก็เป็น Keyless Go ทั้ง 4 บานเลยนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยค่อนข้างไม่สูงมากนะครับ ผมว่าด้วยสไตล์ของตัวรถเป็น Mid Size ของ SUV เนี่ยค่อนข้างเหมาะกับการใช้งานในเมืองหรือว่าวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยถือว่าโอเคมากๆ คันไม่ใหญ่ไปเหมือน GLE นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวคูเป้แน่นอนครับ ตัวด้านท้ายเขาก็จะลาดลงมานะครับ มีลักษณะต่ำลง ด้านหลังของเขานะครับก็อย่างได้ดีไซน์ของเขาก็คือเปลี่ยนตัวไฟนะครับโคมไฟเนี่ยจะเหมือนเดิมเลย แต่เปลี่ยนลูกเล่นของไฟด้านในนะครับใช้ความเป็นเหลี่ยมของ LED ขึ้นมานะครับดูมีความสวยงามทันสมัยมากยิ่งขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกันชนด้านหลังนะครับเปลี่ยนก็คือตัวปลายท่อคู่ AMG ข้างละ 2 ท่อเนี่ยครับเปลี่ยนมาเป็นรุ่นใหม่ทรงกลมเรียบร้อยแล้วครับดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น พร้อม diffuser ท้ายแบบสีดำนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีสปอยเลอร์หลังนะครับตัวนี้จะติดมาให้เป็น option standard ของโรงงานเรียบร้อยเลย และตัวนี้ก็จะสามารถเปิดได้นะครับตัวดาวโลโก้ก็เป็นจุดเด่นของตัว GLC อย่างหนึ่งนะครับด้านท้ายสัมภาระก็ค่อนข้างที่จะจุของได้ค่อนข้างเยอะหรือว่าใส่กระเป๋าใบใหญ่นะครับเรายังสามารถพับเบาะกรณีที่เราจะขนสัมภาระที่มีลักษณะยาวได้นะครับผมถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆ แถมได้สมรรถนะที่ดี 390แรงม้านี่แรงจริงๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในการดีไซน์ต้องบอกเลยว่าคล้ายๆเดิมนะครับแต่จะมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่าง ซึ่งถือว่าโอเคมากๆนะครับกับรุ่น Facelift อย่างแรกก็คือพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นก้านแบบสปอร์ตสวยงาม และตรงช่วงตรงกลางพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นหนังกลับ Alcantara ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือถ้าเวลาเราเหงื่อเยอะๆเนี่ยมันก็จะจับกระชับ ใช้ไปนานๆเนี่ยผมว่าอาจจะค่อนข้างโทรมได้นั่นเองนะครับแต่ถือว่าโอเค แล้วก็ยังมี mark พิชสีแดงตรงกลางด้วยนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตตัว paddle shift ของเขาเนี่ยก็จะเป็น Paddle Shift ขนาดที่ใหญ่ขึ้นและเป็นอลูมิเนียมด้วยนะครับ มี dial up เนี่ยก็คือเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ จับกระชับมือมากๆ และที่สำคัญที่ชอบอย่างหนึงคือ ปรับหน้าจอมาเป็นระบบ LCD เรียบร้อยแล้วนะ เราสามารถปรับรูปแบบได้หลายรูปแบบด้วยนะครับ เราจะปรับตามโหมดได้เลยนะครับ Super Sport Sport หรือว่า Classic นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันแบบ AMG ที่แสดงอุณหภูมิน้ำมัน หรือว่าอัตรา boost ของเทอร์โบ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยค่อนข้างใช้ง่ายเลย แล้วก็สวยงามนะครับ อย่างหนึ่งเปลี่ยนมาก็คือหน้าจอเป็นแบบรุ่นใหม่ 12.3 นิ้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เพิ่มระบบ touch screen ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังเชื่อมต่อระบบ MBUX ได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ เราสามารถดูข้อมูลต่างๆของตัวรถได้ผ่านมือถือ ถือว่าทันสมัยมากๆ และฟังก์ชันเขาก็เป็นฟังก์ชันรุ่นใหม่และค่อนข้างใช้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยหน่วงเท่าไหร่ ยังสามารถปรับธีมของตัวรถได้ด้วยนะครับ ตามอารมณ์ของผู้ขับขี่ได้เลย และยังเพิ่มตัวไฟ Ambient Light ที่ปรับได้ถึง 64 สี จากตัวเดิมปรับได้แค่ 3 สีนะครับ เครื่องเสียงก็ยังให้เครื่องเสียง Burmester อยู่ไม่ตัดออปชันแล้วก็กล้องก็ยังเป็นกล้องรอบคันอยู่นะครับ อย่างที่บอกนะครับก็จะเพิ่มตัว Blind Spot ด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งของคันรุ่น Facelift ก็จะคือเพิ่มตัว Sport Exhaust ขึ้นมาด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถปรับท่อได้เหมือนพวก Porsche ได้เลยนะครับผม และในโหมดการขับขี่ที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีโหมด Slippery เพิ่มขึ้นมาอีก 1 โหมดนั่นเองนะครับผมตัวตรงกลางก็เป็นฟังก์ชันของการควบคุมตัวรถต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปรับตัวโช้คนะครับ เราสามารถปรับได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็เวลานั่งต้องบอกเลยว่าค่อนข้างนั่งสบาย เพราะตัวหนังของเขาเนี่ยจะผสมหนัง Alcantara หรือว่าหนังกลับนะครับทำให้ค่อนข้างกระชับกับตัว เดินด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็ belt เข็มขัดนิรภัยก็เป็นสีแดง ด้ายสีแดงเนี่ยไม่ใช่เดินเฉพาะตัวเบาะนะครับ ตัวคอนโซลกลางหรือว่าคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะเดินด้ายสีแดงทั้งคัน ถือว่าโอเคมากๆทัศนวิสัยในการขับขี่ต้องบอกเลยนะครับว่าดีมากๆเลยนะครับ อย่างที่บอกครับแรงม้ามากถึง 390 แรงม้าพอมาอยู่ในรถที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยทำให้การขับขี่เนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะครับเวลาเข้าโค้งหรือใช้ความเร็วสูงออกตัววิ่งบนถนนเนี่ยครับถือว่าโอเคมากๆเลย เดี๋ยวเราไปลองนั่งดูด้านหลังครับว่าจะนั่งสบายแค่ไหนครับ ข้างหลังก็นั่งสบายนะครับเหมือนพื้นฐานก็คือ GLC 250 ตัวคูเป้นั่นเองนะครับผมก็จะมีขนาดที่เท่ากัน แต่พวกดีไซน์เบาะของเขาก็จะเหมือนเบาะคู่หน้าเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีดีไซน์ที่สลับหนังกับหนัง Alcantara นะครับก็ belt เข็มขัดนิรภัยสีแดงเหมือนกันรองรับ ISOFIX ทั้ง 2 ฝั่งด้วยครับเผื่อใครจะใส่คาร์ซีทนะครับได้ทั้ง 2 ฝั่งเลย ไฟ Ambient Light ก็จะมีอยู่ด้านข้างด้านหลังด้วยนะครับก็คือค่อนข้างสวยงามเลยปรับได้ 64 สีบอกอีกทีนะครับแล้วก็นั่งสบายนะครับผม ด้านข้างก็จะมีม่านด้วยครับม่านจะเป็นระบบ manual นั่นเองนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับกับรถ GLC 43 Coupe AMG รุ่น Facelift คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่ารถปี 2020 นะครับ ยังมี warranty ถึงเดือนกันยายนปี 2023 เลขไมล์น้อยนะครับ เป็นแค่ 32,000 กิโล รถใหม่ป้ายแดงนะครับ อยู่ที่ 4,990,000 บาท วันนี้BENZ NK ของเรานะครับจัดราคาพิเศษเลยนะครับ 4,190,000 บาทประหยัดไปเกือบ 800,000 บาทเลยนะครับ ใครที่กำลังสนใจครับ รีบเข้ามาดูคันนี้ได้เลยครับ กับรถรุ่น Facelift ใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม มาที่BENZ NK ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ